ช่วง Station Update
ในปัจจุบันการเพิ่มของประชากรมีแนวโน้มสูงขึ้น ทำให้ความต้องการในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเพิ่มขึ้นด้วย บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BTS จึงตระหนักเห็นถึงความสำคัญในการดูแลสิ่งแวดล้อม และห่วงใยคุณภาพชีวิตของชาวกรุงเทพมหานคร โดยส่งเสริมให้ชาวกรุงเทพมหานคร หันมาใช้บริการรถไฟฟ้า เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัดบนท้องถนน และช่วยลดการปล่อยควันพิษจากรถยนต์ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของ BTS ในการดูแลสิ่งแวดล้อมทั้ง สาม ข้อ คือ หนึ่ง การสร้างระบบเดินรถไฟฟ้าที่ยั่งยืน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสอดคล้องกับกฎหมาย กฎระเบียบ และข้อกำหนดอื่น ๆ ด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งเกี่ยวกับการให้บริการและการเดินรถไฟฟ้า สอง การบริหารจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีนัยสำคัญในเชิงรุก และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่มีนัยสำคัญอย่างต่อเนื่อง โดยมีมาตรการควบคุมที่เหมาะสม รวมถึงการทบทวนกระบวนการในการดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อมอย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายก็คือ การส่งเสริมให้พนักงานมีความตระหนักถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยการอบรมการเรียนรู้ และการนำวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศมาใช้ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด BTS ได้รับมอบใบรับรองระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสี่ จากบริษัท Bureau Veritas Certification ประเทศไทยจำกัด นับเป็นอีกก้าวที่สำคัญของ BTS ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอีกระบบ นอกเหนือจากการได้รับการรับรอง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันแปด โอ เอส เอส เอ เอส หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันเจ็ด รวมทั้งผ่านการรับรองระบบการจัดการความปลอดภัย Safety Management System เอส เอ็ม เอส ตามมาตรฐานของ Lloyd Register Rail แล้ว BTS เชื่อว่ามาตรฐานทั้ง สี่ ประเภทนี้ จะทำให้การบริการของรถไฟฟ้า BTS เป็นมาตรฐานสากลอย่างแท้จริงครับ
ใบรับรองที่เราได้วันนี้ก็คือใบรับรอง ไอ เอส โอ หมื่นสี่ นะครับ เป็นเรื่องของการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็คือเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ จริงๆผมต้องเรียนว่ารถไฟฟ้า BTS เนี่ยได้มีการตระหนักถึงเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นตั้งแต่การออกแบบแล้วก็การก่อสร้างนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราทำวันนี้ก็คือเราต้องการให้ ผู้โดยสาร ประชาชนแล้วก็รวมถึงพนักงานของบริษัทตระหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เพื่อเป็นการสร้างภาษาอังกฤษเรียกว่า awareness นะครับให้กับอย่างน้อยที่สุดพนักงานเราให้ตระหนักถึงเรื่องพวกนี้ว่าเราจะต้องใส่ใจกับเรื่องสิ่งแวดล้อมตลอดนะครับ ตัวระบบเรามีความดำเนินการในเรื่อง เรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวของเราเองพนักงานก็ควรจะต้องทำด้วยนะครับ
Station five.